ทีนี้เดี๋ยวเราไปแลในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งในการดูแลหมู่บ้านกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยที่นครศรีธรรมราชค่ะ ได้บูรณาการส่วนราชการค่ะ มีการรวมกันผลึกกำลังประชาชนในพื้นที่เสริมสร้างความปลอดภัยในหมู่บ้านค่ะ จัดการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบว่างให้เป็นกำลังหลักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ที่กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่4นะคะค่ายวชิราวุธจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้มีการจัดฝึกอบรมชุดชรบขึ้นค่ะว่างให้เป็นกลไกขับเคลื่อนชุมชนไปสู่ชุมชน ให้ปลอดภัยโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดค่ะ โดยมีนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมฝึกอบรมว่า100 คนจาก 5 อำเภอ มีทางกำนันค่ะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสาเป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะ
ครับสำหรับการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบนะครับของจังหวัดคอนเนี่ยได้ทำการ ขึ้นเพื่อเพราะไว้รอปัจจุบันจุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการทำงานตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดรวมไปถึงการป้องกันอาชญากรรมต่างๆและเป็นกำลังหลักนะครับด้านข่าวกรองแก่เจ้าหน้าที่เพราะเป็นคนในพื้นที่ชุมชนด้วยกันยอมรู้จักกันดีท่านผู้ว่าเองนะครับบอกปัจจุบันเนี่ยสภาพสังคมมีความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากมีการไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมาจากผลกระทบจากยาเสพติดเนี่ยคนก็บูรณาการรวมหน่วยงานต่างๆนะฝึกอบรมชุดชรบก็เพื่อช่วยเหลือด้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยรวมไปถึงการป้องกันอาชญากรรมเป็นรูปเป็นตาแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกแห่งหนึ่งซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหากมีการบำบัดผู้ติดยาเสพติดแล้วเนี่ยจะไม่กลับบ้านทันทีต้องนำตัวผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูก่อนเพื่อเป็นการฝึกอบรมอาชีพและเสริมสร้างความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจนะครับเหมือนที่ก็บอกแล้วปกติพอกลับไปแล้วก็ยังไม่ให้กลับมานั่นแล้ว
ค่ะ อืม นั่นแหละค่ะ ผู้นำท้องถิ่นนี่แหละค่ะ มีความใกล้ชิดกับลูกบ้านนะคะ รู้แม้แล้วว่าบ้านได้ผลพรือนะคะ
ครับ